สวัสดีครับ พบกับเซลตุ้ยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ขออนุญาตใส่แมสนะครับผมเพราะว่าป้องกันนะครับเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ด้วยกันนะครับผมวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ครับลูกค้าเป็น
Okay.
Isuzu D-Max สองจุดห้า i-Tech สี่ ประตูปี สองพันแปด นะครับผมราคาไม่ถึง สี่แสน บาทนะครับจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับครับผมอย่างแรกนะครับอย่างที่บอกนะครับคันนี้ราคาไม่ถึง สี่แสน บาทนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า สี่ ประตูนะครับ สองพันแปด นะครับปี สองพันแปด นะครับผมคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับมาดูโฉมหน้าก่อนนะครับกระจังหน้าของเขาเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าสองชั้นแบบนี้เป็นเขี้ยวขึ้นแบบนี้นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟของเขานะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผมถัดมานะครับผมล้อนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมมาพร้อมกับรถเลยนะครับโอเคถัดมานะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Hi-lander นะครับผมตรงรุ่นของเขาเลยนะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างของเขานะครับเป็นระบบพับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าแล้วมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นโครเมียมข้างล่างเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมก็ให้ความสปอร์ตของตัวรถนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสี่ประตูแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะครับสีด้านเลยนะครับผมมือจับของเขานะครับเป็นโครเมียมนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เบ้าจับเนี่ยของเขาเนี่ยก็ผมก็มีให้เหมือนกันนะครับผมประตูฝั่งด้านหลังนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับผมเดิมๆเลยนะครับลูกค้าดูจากสีนะประตูไม่ได้ทำสีมาเลยนะครับผมคันนี้สภาพเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับอันนี้เป็นบันไดนะครับเป็นบันไดเหยียบนะครับมาพร้อมกับตัวรถนะครับผมอ่าโอเคถัดมานะครับด้านท้ายตัวรถนะครับผมล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับผมตัวถังรถก็เป็นตัวถังเดิมๆนะครับผมถัดมานะครับผมอ่าคันนี้มีความพิเศษยังไงนะครับเป็นรุ่น
Okay.
Hi-lander แล้วเป็นเครื่อง สองจุดห้า แล้วนะครับผมมีกล้องหลังให้อีกนะครับผมกล้องหลังตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับผมอ่าแล้วก็ที่จับของเขานะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับผมอ่าขออนุญาตเปิดอ่ากระบะให้ลูกค้าดูนะครับผมกระบะนะครับคุณภาพยังดีเลยนะครับผมถือว่าบรรทุกไม่หนักนะครับลูกค้าครับดูนี้ด้วยอย่างที่บอกครับฟรีดาวน์นะครับผมป้ายอันนี้ฟรีดาวน์รถก็ต้องฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับผมอ่าโอเคฝั่งด้านซ้ายนะครับผมฝั่งด้านซ้ายตัวถังเดิมหมดเลยนะครับสีเดียวกันหมดเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ล้อแม็กเดิมนะครับผมแต่ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเราไปดูภายด้านในของตัวรถกันเลยครับ ครับผมผมมาอยู่ภายในตัวรถแล้วนะครับผมรถคันนี้ปี สองพันแปด วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสอง กิโลนะครับผมผมถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับผมตอนนี้น้ำมันนะครับผมเกือบเต็มถังเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมถัดมานะครับพวงมาลัยของเขานะครับเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นหุ้มหนังแบบนี้ทั้งอันเลยนะครับผมทั้งพวงมาลัยเลยระบบของเขานะครับกระจกของเขาเป็นระบบ central lock แล้วก็ตัวล็อกรถเนี่ยเป็น central lock เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอร์นะครับของเขาเนี่ยเย็นมากครับลูกค้า อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอเดิมๆนะครับมาจากลูกค้าเลยนะครับผมอันนี้ลูกค้าน่าจะติดตั้งเพิ่มนะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับผม แอร์ของเขานะครับเป็นระบบ manual ครับลูกค้าปรับความเร็วของแอร์นะครับผมอุณหภูมิแอร์แล้วก็ทิศทางของแอร์นะครับแล้วก็ตรงกลางนี้นะครับมีที่วางแก้วให้สองใบนะครับมีช่อง power outlet นะครับอ่าแบบนี้ให้หนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็มีที่เก็บของครับเป็นน่าจะเป็นเก็บไม้จิ้มฟันได้นะครับลูกค้าเนาะตรงนี้ก็เก็บได้อีกนะ อ่านะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นเกียร์ห้าสปีดธรรมดาเนาะเบาะของเขานะครับอันนี้เบาะหนังครับลูกค้าอ่าเบาะหนังนะครับคุณภาพยังดีๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตา D-Max ตรงกลางแบบนี้นะครับผมทั้งสี่เบาะทั้งรถเลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นที่พักแขนนะครับก็มีที่เก็บสัมภาระนิดหน่อยนะครับผม อ่าโอเคก็ถือว่าเวลาขับเนี่ยสะดวกสบายครับลูกค้าบางทีอ่าลูกค้าเดินทางไกลๆนะครับผมก็แบบว่าจับพวงมาลัยข้างนึงอีกข้างนึงก็แบบว่าอย่างนี้นะครับผมผมก็เป็นนะครับผมแล้วก็ที่บังแดดของเขานะครับ ยังใสสะอาดครับลูกค้าอันนี้อันเดิมนะเนี่ยครับลูกค้าสังเกตดูนะครับผมยังไม่มีรอยเปื้อนนะยังใสสะอาดเลยนะฮะข้างนอกแล้วก็ข้างในนะครับแล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมเบาะนะครับคุณภาพดีมากนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับผมลูกค้าเนี่ยผมว่าแทบจะไม่ได้ใช้รถนะครับผมก็คือเบาะเนี่ยก็ยังเดิมๆนะครับผมเดี๋ยวต่อมาผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับแล้วก็โครงสร้างของตัวรถนะครับผมไปดูกันเลยครับ
Okay.
ครับผมถัดมานะครับมาดูโครงสร้างของตัวรถนะครับผมอ่าว่าจะเดิมไหมนะครับผมอ่าหัวอนุญาตแกะให้ดูนะ อุ้ยลูกค้าครับอันนี้แน่นมากครับ อึ๊บอึ๊บอ่านี่ครับผมผมว่าลูกค้าน่าจะยังไม่เคยแกะนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ย ยังใหม่มากครับลูกค้าเพราะว่า ถ้าเกิดลูกค้าทำสีมาเนี่ยจะไม่ได้เดิมๆแบบนี้นะครับผมรูปให้ดูเลยนะครับตรงนี้ก็ยังไม่มีรอยแตกนะนะครับผมยังเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตเม็ดน็อตต่างๆนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับฝั่งประตูแคปนะครับผมอ่า โอเคอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ่าโอเคครับผมอันนี้ก็ยังเดิมๆครับลูกค้าผมรูปให้หน่อยอ่ารูปให้ดูหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามีฝุ่นเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ขอแค่ว่ารถตัวถังเดิมเนี่ยผมเลยบอกผมบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่ารถของผมเนี่ยตัวถังเดิมแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวถัดมานะครับเราจะไปดูฝั่งด้านซ้ายกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาอยู่ฝั่งด้านซ้ายแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอแกะให้ดูก่อนนะครับอึ๊บ อึ๊บอ่านี่ครับผมแกะให้ดูแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามั่นใจได้นะครับผมเพราะว่าเดิมเดิมหมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวประตูฝั่งสุดท้ายแล้วนะครับผมข้างคนขับนะครับ อ่า โอเคอึ๊บ <laughs> ลูกค้าครับผมบอกเลยว่า แน่นมากครับผมอันนี้อันสุดท้ายแล้วอึ๊บ อึ๊บ <laughs> โอเคครับผมขอโทษทีครับลูกค้าแน่นจริงๆครับอันนี้ผมไม่ได้แสดงนะอันนี้แน่นจริงๆครับผมอ่านี่ครับผมให้ดูแบบนี้เลยนะครับผมยังเดิมๆทั้งสี่ด้านนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูฝั่งด้านด้านนะครับผมห้องเครื่องนะครับว่าจะเดิมเหมือนสี่ประตูแบบนี้ไหมครับผมโอเคครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผมถัดมานะครับมาดูฝั่งห้องเครื่องนะครับโครงสร้างของด้านหน้านะครับผมยังเดิมๆนะครับเนี่ยดูได้เลยนะครับผมสีเดี๋ยวผมบอกเลยว่ามาพร้อมกับตัวรถนะครับผมอันนี้นะครับฝั่งฝั่งกระโปรงฝั่งด้านคนขับนะครับผมก็ยังเดิมๆครับไม่มีรอยไขเนาะแล้วก็ไม่มีที่พ่นใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้ไล่มาเลยดูนะครับผมคานต่างๆนะครับเมนนอนเม็ดอาร์ต่างๆเนี่ยไม่มีรอยไขเลยนะครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมอ่าอันนี้ก็ยังเดิมๆเหมือนกันนะครับดูจากคานนะครับผมอ่าลูกค้าอาจจะได้ยิน เสียงห้องเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าเสียงเนี่ยนุ่มมากครับผมเป็นเสียงเดิมนะครับผมตัวเดิมๆเลยนะครับเพราะว่าเครื่องไม่เคยทำอะไรเลยนะครับผมฝั่งกระโปรงด้านบนนะครับผมอาจจะสกปรกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับพวกเม็ดอาร์ตนะครับผมเม็ดน็อตต่างๆแล้วก็รูต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าเดิมจากโรงงานนะครับผมเพราะว่าเม็ดน็อตไม่ขยับแล้วฝากระโปรงก็ต้องเดิมด้วยนะครับผม คันนี้นะครับบอกไปแล้วว่าราคาไม่ถึง สี่แสนนะครับเพราะว่าคันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนสบายแปดสี่งวดเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าผ่อนยาวๆนานเจ็ดปีนะครับผมคันนี้นะครับมีรับประกันโครงสร้างให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมออกจากผมเนี่ยรับประกันเกียร์หกเดือนประกันเครื่องอีกหกเดือนนะครับดูแลลูกค้าเนี่ยนานถึงหกเดือนนะครับผมหรือว่าครึ่งปีเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมมารีวิวอยู่ที่ศูนย์นิสสันของเรานะครับผมผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นศูนย์บริการนะครับถ้าเกิดลูกค้านะครับผมออกรถกับผมไปก็มาใช้ศูนย์บริการของผมได้เหมือนกันนะครับมีทั้งอู่สีศูนย์บริการนะครับผมแล้วก็ car care ให้ลูกค้านะครับดูแลลูกค้าครบถ้วนที่เดียวจบเลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ฝากติดตามนะครับทางเพจ Facebook นะครับผมรถยนต์มือสอง ดีออโต้กรุ๊ป นะครับแล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผม ไลน์ Instagram เลยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมโทรหาผมได้นะครับผมถ้าเกิดสนใจนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สี่ สาม เจ็ด ห้า นะครับติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปทำงานก่อนนะครับไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ